อ่าทุกคนครับก็คือตอนนี้เอาซาเล้งไปจอดตรงหน้าประตูแล้วก็เดินเอาดีกว่า รถติดโคตรเยอะเลย เปลี่ยนสายมาเดินแล้ว
คนไปไหนหมดแล้วเนาะ
เอ้ยเดี๋ยวปีนี้เดินเอา เออ รถโคตรติดเลย แต่ตอนนี้สมาชิกเราหายไปไหนเราไม่รู้
เหลือแค่สองคน
เออ จอดซาเล้งไว้หน้าประตูโรงเรียนบ้านน้ำโมงนะ แล้วก็เดินไปเลยทีนี้ ดู ระวังรถให้รถเขาไปก่อน รถติดมาก อยากซื้ออะไรก็ซื้อเลยเออ เดินเอาครับเดินเอา สวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีครับ เดินมันก็รู้สึกแปลกๆไง ปกติขับรถมา สวัสดีปีใหม่ครับ นึกว่าฝนตก เออ ใช่หนาว ดู ดูรถโคตรเยอะเลย สวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีครับ ครับ <laughs> สวัสดีครับ เดินไปเรื่อย เอาเนี่ยไง เออ เดินเอาดีกว่า ปีนี้เดินรถติดเยอะโพด เออ เดิน รถเยอะมาก รถติดเลย คือรอไม่ไหวเลยเอารถไปจอดก่อน
พี่ปาแป้งหน่อยปาแป้งหน่อย
อ่า
ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ครับ สวัสดีครับ ครับ เนี่ยบรรยากาศเดินมันแปลกๆ
บรรยากาศเออมันแปลกๆแต่มันดีอะพี่มันได้เดินเรื่อยๆเอา เอามาไปเกียร์รถก่อนนะ เล่นอยู่ไหน
ไป ขอบคุณครับขอบคุณครับ เออเดินมาด้วยกันเนี่ย
คนเดินอ่ะทำไมไม่ค่อยสงสารเลยอ่ะ
เออ ต้องขับรถไง ให้ดู ปิด ไม่งั้นหาขึ้นกระบะใครแล้วนั่งไปกับเขา ขอบคุณครับ <laughs> ดู สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ฮะ พิมพ์ว่าสงกรานต์ท่าบ่อ สวัสดีปีใหม่ครับ สภาพ พาโอมออกกำลังกายไปในตัว เดี๋ยว สวัสดีครับสวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ เออ เออ เออเนี่ย เออ เราจะเดินทางมาถึงครึ่งทางแล้ว ดู เพื่อนพี่มันเห็นพี่ละ เดี๋ยวไปอยู่กับเพื่อนพี่นิดนึง
ไม่ไปเล่นในวัดเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวอยู่กับเพื่อนพี่แป๊บนึง ตามพี่ตามพี่มา อ๋ออ๋อ ใช่ครับ
ย่างมาแล้วบ่ ย่างมาจะทำบ่
ไม่ไม่ จอดอยู่วัดบ้านน้ำโมงโรงเรียน รถมันติด
มาแล้ว
สวัสดีปีใหม่สวัสดีปีใหม่
สวัสดีครับ
รถเอาจอดทิ้งไว้แล้วรถติดพวดเออ
จอดยังไม่เดินเอา
เออเออ โอ้ เดินไปต่อไง เดี๋ยวเดินไปต่อไปต่อไงเออ ครับ พาออกกำลังกายไปในตัว กินกินอิ่มแล้วก็เดิน เออ เดี๋ยวพี่พาไปถึงประมาณตรงที่มันกลางอันนั้นสีดำๆน่ะ เออ
หิว
แล้วจะเลี้ยวกลับเดี๋ยวเลยไม่ได้ในวัดเหรอ
ฮะ
ในวัดไม่ไปเหรอ
เออ
ไม่ไปจริงเหรอ
พี่พาไป เมื่อวานที่ไปแล้วเออ
ผมยังไม่ได้ไปอ่ะ
ใช่ มันเดินเอาก็เนี่ย ดูดิ
ไอ้ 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 ไอ้สวัสดีครับไอ้ไอ้ ไอ้ไปรั่วได้
เอาคนที่มันอายๆอ่ะ
เห็นไหมเดินเอาเร็วไหม เออ ปัญหาตอนนี้ก็คือ ในวัดนี้มีห้องน้ำไหม
พี่ ตอนโดนสันหน้ามาก็ปล่อย
ฮะ แป๊บนึงพี่รู้สึกว่าพี่ปวดเยี่ยว
เอา เอาละนะคะ ตอนนี้คือหาเจ้าของกล้องไม่เจอนะคะ แล้วก็ได้เดินคนเดียวเหงาๆนะคะ ตอนนี้ หาเจ้าของกล้องไม่เจอค่ะ เจ้าของกล้องหายไปแล้วนะคะ ข้าวก็คือเปียกเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณค่ะ เจ้าของกล้องหาย นี่นะคะสภาพทางเข้าวัด ลงสารหน่อย นะคะเดินทางมาก็จะมีคนปะแป้งอะไรให้เรียบร้อย เดินไปรอบนึงแล้วค่ะข้าวคือเปียกเราไม่ได้แดกแล้วค่ะโอ้ย มาล้างรถ ค่ะคือคืนมากคืนมากเลยค่ะ อ่ะค่ะขอบคุณค่ะ โอ้ยน้ำเย็นมากโอ้ยโอ้ย โอ้ยน้ำเย็นมากขอบคุณนะคะ โอ้ยน้ำเย็นจังเลย เข้าเปียกแล้วน้ำเข้าหมดเลย โอ้ยเออขอบคุณค่ะ โอ้ยไอ้น้อง แว่นสายตา ไอ้เหี้ยแล้วแว่นสายตาด้วยโอ้ยสงสาร โอ้ยสงสารกูหน่อย โดนระยงยำนะคะ แต่ว่าตอนนี้ไม่รู้แล้วแว่นหักหรือไม่ แต่ยังคึกคักเหมือนเดิมนะคะเพลงตีกันไปมาหมดเลย อ๋อทางไม่เห็นแล้ว ขอบคุณค่ะ เปียกเกียว อืมชุ่มเลยข้าวกู ข้าวหมดแล้วไปฉีดมาเลย โอ้ยโอ้ย วุ่นวายมากเลยกูอยู่คนเดียวกลัวเจออะไรบ้างเนี่ย โอ้ยบ้านนี้เงียบมาก สงกรานต์สนุกสุขสันต์เกินมาคนเดียว นี้ นี้คือปีเตอร์อยู่ด้านบนค่ะ ทางเงียบมาก โอ้ยตอนนี้ลดลงแล้วแสดงว่าเขาจะไม่โอ้ยขอบคุณค่ะ โอ้ยกูเหงาจริงๆเลยกู คนหายไปไหนหมดแล้ววะ ขอบคุณค่ะโอ้ยยังเจี๊ยบโอ้ย ยังขาดไปค่ะนี่ก็สงสารเอง ตอนนี้ไม่ได้ขึ้นรถมานะคะใช้การเดินเท้ามานะคะก็รู้สึกว่า <laughs> รู้สึกว่าสุขสันต์เฮฮามากเลยแต่ว่าก็โดนตัวคนเดียว <laughs> ไม่มีเพื่อนมาโดนด้วย มาใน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  ไอ้
แรงไปแรงไปแรงไป
ขอบคุณค่ะ
ค่อยๆสาดค่อยๆสาด
ขอบคุณค่ะ มาเดินคนเดียว <laughs> เงียบเหงาตอนนี้คือต้องหาสมาชิกให้ครบก่อนนะคะรู้สึก รู้สึกว่าน่าจะรอข้างล่างไอ้ตัดเบาๆ แรงๆเลยก็ได้ อืม อืม โอ้ย โอ้ย สภาพอืม เอา โอ้ย ขอบคุณค่ะ โอ้ยหาคนนึงไม่เจอแล้วหายไปไหนแล้ว คนหนึ่งเขานัดกันอยู่แล้ว อืมขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ อืม อย่าป้ายแว่นนะคะมองไม่เห็นค่ะ อืม คนเยอะมากเลยอ่ะตัดมาตัดมาตัดมา ตัดมา ตู้อืมขอบคุณจ้า ค่ะขอบคุณค่ะโอ้ย อืมหน้ากูเย็นเจี๊ยบ ตลาดเนี่ย แต่ว่าก็ โอ้ย หายใจไม่ออก เฮ้ยโดนเต็มแล้วด้วย ไก่โอ้ เริ่มมากันแล้ว โอ้ยขอบคุณค่ะ โอ๊ยยัง โดนเต็มเลย สงสารตัวเองที่หายเลย หาคนไม่เจอตอนนี้ต้องไปเจออยู่ที่รถอย่างเดียวแล้วค่ะ นี่นะคะ ก็ยังมีของกินขายตามทางเหมือนเดิม โอ้ อ่า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้ย อ้าย โอ้ยสัตว์ อืม โอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ย จะท่าจะแพ้เรามากเลยนะคะตอนนี้ ตามทางก็ยังมีคนคอยปะแป้งเรื่อยๆนะคะ ยังมีคนสาดน้ำตามบ้านโอ้ย ขอบคุณค่ะ
ขออนุญาตนะครับ
เดินไปวนๆอยู่กับแต่รถเดิมๆ อ่ะขอปะแป้ง อืม รถมากันแล้วแต่ว่าเป็นรถมอไซค์ค่ะ <laughs> สงสารเดินคนเดียว โอ้ยเย็น โอ้ยมีเด็กนะคะ โอ้ยเห็นอนาคตไกลเลยหนูอืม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  อยากได้ตาแล้วไม่มองไม่เห็นหมดแล้วหมดแล้วบ๊ายบาย ดูสายตาสั้นอยู่อ้าเจอแล้ว เจอแล้ว เจอแล้วเราเจอแล้วนะ วิ่งแรงไม่ได้ ว้าว คงเดินไปหาพี่เพราะว่าน้องนึกว่าพี่
เอาแล้วตอนนั้นพี่บอกให้รอมันก็หายไปไหนหมดหรอเห็นแต่พี่เอกราชคนเดียว
ต้องบอกบนฮิวเลยนะไม่เกี่ยว
เอา เอา เอาละเอาละเอาเอาเจอกันเดี๋ยวเจอกันอีก ลงมาเนี่ยลงมาเนี่ย
ลงมาไหม